สามต้องอันนี้อันนี้อันนั้นอันนี้อันนี้
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามากันอยู่ที่ร้านขายวัสดุครับเรามาดูของตกแต่งห้องนะครับวันนี้
ท่านผู้ชมมีที่นอนด้วยค่ะ
ไหน
นี่ค่ะ
สวยไหม น้ำมันหอมไอ้พวกนี้เป็นน้ำมันหอมเอาไปใช้ในห้องพวกนี้มันก็จะมีกลิ่นหอมๆพวกนี้
นี่คืออะไรเนี่ย นี่คืออะไร
อโรมา เอาไว้ใช้ในห้องไงมันก็จะมีกลิ่นพวกนี้ เนี่ยไอ้พวกนี้เป็นพวกเทียน
เอาไปลองดูสิ ทำไมไม่เอาอันนี้ไปลองดู
เฮ้ยนี่มีที่เสียบปลั๊กไฟด้วยเหรอเนี่ยไม่ดีอ่ะ
โอ้โคตรหอมอ่ะ
อ๋อ มันเป็นเทียนเหมือนเทียนแบบ แต่ว่ามันมีไฟเสียบด้วยตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ดีอ่ะ
ไฮโฟ
ดูสิ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาโหน่ารักมากเลย
โอ้นี่มีแกะมีดาวแล้วก็เป็นปลา นก
ดูดิ
แล้วก็เป็ดตัวเล็กๆ
ดูดิ มีที่ทำชั้นวางของด้วย
ไม่ได้ครบอ่ะนะ
เป็นแผ่นไม้สำหรับไว้ชั้นวางของพวกนี้
แบบไม่ยังไงวะ
มันมีอยู่นะขนาดไซส์เล็กๆเนี่ยนี่ไง มันมีอยู่ในที่พวกสำเร็จรูปก็มีแบบ3แผ่น4แผ่นเลยอ่ะ ตรงนี้เป็นพวกโซนเหมือนพวกผ้าเช็ดตัวพวกพรมพวกผ้าม่านนะเนี่ย มีหมอนด้วยดูดิ ว้าว แจกันสีทองสวยเชียว เอาไปทำของตกแต่งบ้านข้างในสวยนั่นแหละครับ สวยเนี่ย สวย เนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นโคมไฟก็เอาไปใส่ถ่านตอนกลางคืนก็จะสวยอันนี้ มีความเป็นวินเทจมากเลยเนี่ย โคมไฟเทียนเชิงอย่างเงี้ย สวยอ่ะ
ความเฮนรี่มันไปแล้วนะ หัวอยู่ข้างใน
โอ้แสงมันแสบสวยอันไหนสวย
มันมียุงด้วยค่ะ
อันไหนสวย
อันเนี้ย
อันไหนสวย
อันใหญ่ๆอ่ะ
ดูสิ
เนี่ย
อันนี้ก็สวยนะ ดูดิ
คือหมูอันนั่นแหละ
อันไหนสวย
อันนี้
ชอบสีไหน สวยใช่ไหม
จะรออยู่
แม่ปิดปิดปิด
ดูดิไฟแบบสวยมากอ่ะ
แม่
ไฟระยิบระยับเนี่ยเจ๊ เอาไปแขวนผนังนี่เห็นไหม สวยมากดูดิ
มีไฟนกฮูกมีไฟช้างมี
แชนเดอเลียด้วย อันไหนสวย ดูสิ เนี่ย
ไฟนกฮูกสีชมพู
เจ๊เนี่ย อยากได้อันเนี้ย
ใช่ไหม
เนี่ยแบบนี้ไปไว้ในห้องนอนเนี่ยมันเป็นแบบแสงนวลๆเนี่ยสวย
ใช่
สวยนะ อันไหนสวย
โอมาละกึ่งมาละกึ่ง
เนี่ย แบบนี้สวยเนาะ
มาละกินกึ่ง
มันออกสีนวลๆเท่าไหร่
ทุกทวน
อันนี้รวมหลอดไฟหรือยังเนี่ย
โอมาละกึ่ง
มันเป็นแก้วนี่นะไม่ใช่พลาสติกโอ้อันตรายอ่ะ บ๊ายบาย นั่งดีว่ะ น่าไปไว้อยู่บนชั้นบน
เปรี้ยวได้ด้วยอันนี้มันจะแพงบ้านมันใหญ่
แบบนี้มันจะทนหรือเปล่า มันต่างกันแค่ไม่กี่พัน ไอตัวเล็กเนี่ย2ที่นั่งอยู่ที่ 5,400 ส่วนตัวไอตัวใหญ่3ที่นั่งมันที่อยู่ 6,500
จะมานั่งตัวใหญ่สิ อันนี้แพงกว่าเพื่อนเลยเขาทำมันใหญ่ใหญ่
ดูดิ โอ้อยากได้ว่ะ มีหลายราคามากเลย
มีเป ด้วย
เนี่ยมีพวกแซนด์วิชด้วย พวกเก้าอี้ที่เขาแบบวางตามชายทะเล
โอ้ โหเก้าอี้
นี่ไงของตกแต่ง
มีเปด้วยไหมมีหมอนด้วย มันก็มีเปแบบยาวมันก็แบบใหญ่ เฮ้ย
โอ้ดูดิ
เพื่อนมาดู
ห้อยน้ำตกเท่าไหร่เนี่ย
พี่หวัง
น้ำตกจำลองตัวนี้อยู่ที่ 3,080 บาท อะไร
เนี่ย พี่หวัง พี่หวังมา
ตอนนี้ครับเราก็อยู่ตรงที่โซนครัวนะครับตอนนี้ดูของตกแต่งแบบมีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลยมาที่นี่ทีไรแบบ มีแนวโน้มจะซื้อแต่ของแต่งบ้านเสียตังค์ทุกที ไหนที่สามารถหมุนได้ เท่าไหร่360องศาหรือเปล่าลองหมุนดูซิ ดีว่ะ
ซื้อไปใส่ดูไหม
พี่ย่าซื้อให้ผมหน่อยเร็ว ราคาเท่าไหร่ตัวนี้ 11,280 บาท มันหมุนได้ 360 องศาด้วย
หมุนได้ยังไงน่ะ
ก็มันมีตัวลูกเลื่อนข้างล่างไง ที่ผมนึกว่าเป็นแบบลักษณะแบบทรงมันฟิกเลย สวยอยู่สวยอยู่ เหมือนที่บ้านไหม
ใช่เหมือนที่บ้าน เดี๋ยวเรามันจะเป็นสีขาว
เซตละ 20,000เซตละ30,000เซตละ40,000แล้วแต่เราจะเลือกชอบแบบไหน
ว้าว ว่าอะไรเนี่ยมันจะมาพุ่งใส่คนนะนี่
ชั้นวางของนี่ถือว่าสวยนะเนี่ยถูกด้วย
พี่ออกมาดูห้องครัวสิ
589 688 บาท
ครัว
ดูดิ เรื่องหลายโทนสี เก้าอี้ตัวไหนสวยๆมั้ยเห็นไหม เอาไปทำตรงเคาน์เตอร์โต๊ะนั่งเนี่ย อันนี้เป็นเก้าอี้แบบทรงต่ำ
นี่
เก้าอี้แบบทั่วไป
เก้าอี้อะไรนี่นุ่มจังอะค่ะเก้าอี้
เออน่ารักว่ะ มันเป็นอะไรเก้าอี้หมาน้อยเก้าอี้แรด เก้าอี้ฮิปโปเก้าอี้ไดโนเสาร์เก้าอี้ลิง
สามารถนั่งได้
น่ารักว่ะ
ใช่น่ารัก ซื้อลองซื้อดูสิ
ลองซื้อมันไม่ได้ลองมันได้ใช้เงินจริงๆนะ
เล่นทำไมมันมีขา
เออนี่เก๋ว่ะอันนี้เก๋
ฮะ
อยากได้เหมือนกันเนี่ยที่แขวนไอ้ที่อะไรนะที่แขวนเสื้อผ้าแขวนหมวกแขวนอะไรเนี่ย
แล้วก็มันมี
เท่าไหร่เนี่ย800
อันนี้สามที่นอนสี่ที่นอน
ดู
ห้าที่นอน
ของเลือกเยอะมากพี่ผมชอบอันนี้มากเลยเนี่ยดูดิ
เดี๋ยวมาดู
ตัวนี้2,900เดี๋ยวจะพาไปดูที่ผมจะพาไปดูตรงนี้พี่ย่ามันด้วยก่อนพี่ย่าเป็นโซฟาที่นอนได้เขาบอก
โซฟาเบด
เออดีว่ะ คลิปเก๋ 14,000 เป็นที่นอนได้เลย เวลานั้นก็เป็นห้องนอนเวลาเพื่อนมาก็เป็นที่นอนเอ้ยเวลาเพื่อนมาก็กลายเป็นที่นั่งเวลาไม่มีใครอยู่ก็ทับเป็นที่นอนเลยสำหรับพื้นที่บ้านเล็กๆใช้สอยได้เลยนะเนี่ย โอ้มีชั้นวางของด้วย ราคาเริ่มต้นแต่ประมาณ1,000 กว่าบาทเนี่ยนะ1,000 2,000มันก็สวยนะไปวางของเก๋ๆได้นะเนี่ย อันนี้อะไรชั้นวางรองเท้าเหรอ
โอ้พี่ผมโคตรเย็นสบายเลยอ่ะพี่แบบ
ไปหาเก้าอี้แบบไหนนะไปวางในห้อง อะไร
พี่แบบนะ
เฮ้ยแบบนี้สวยว่ะ เป็นเหล็กเหรอเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นพลาสติกฮะ เฮ้ยนี่เป็นเหล็กเหมือนกันนี่นะ เฮ้ย
ผู้ชมเห็นโซฟาหนึ่งไหมคะเนี่ย นุ่มมากเลยค่ะพี่ลอง มันเหมือนโต๊ะตะแลนเลยค่ะ
ไหน อันนี้มันโต๊ะตะแลนนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่นั่งดูทีวีเหรอ
มีสองแบบนะคะนี่โต๊ะแบบนี้โต๊ะนั้น
อันนี้6,000 กว่าบาท
แล้วก็มีโต๊ะแบบนี้นะคะ
อันนี้มันปรับที่นอนมันปรับนอนได้มันมีที่เหยียดขาได้ด้วยพวกนี้ ซื้อให้ผมหน่อยมันอยากได้มากเลย
ใช่ เนี่ย
เท่าไหร่อ่ะ8,000 กว่าบาท 8,900
แล้วก็จะมีอีกเตียงหนึ่งนะคะเป็นสีดำ
ที่ผมมาดูพวกโต๊ะพวกเก้าอี้ก่อนเฟอร์นิเจอร์
คุณผู้ชมนะก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะคะนี่
ชั้นวางทีวี
ก็ส่องกระจกได้นะคะ ส่องกระจกได้ เหมือนเครื่องเราจะทำเครื่องสำอางก็ทำได้นะคะ
ดูดิครับ มีโซฟาก็สวยอยู่นะ
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะ สวยมากเลยค่ะ ถ้าผู้ชมจะเลือกโต๊ะไหนก็เลือกเราเลยค่ะ
ไหนมาเสนอมาเสียไหนสวยชอบอันไหน ไหนว่าชอบแบบไหนอันไหนสวย แบบนี้ที่บ้านมีแล้ว
อ๋อ ตอนนี้
มันไปใส่ที่ไหน
เอาไปใส่ อยู่ข้างบนบ้านแล้วก็ใส่อยู่ข้างบนบ้านค่ะ
ไว้ที่ไหนไว้ที่ห้องนอนไม่พอแล้วห้องนอนมันเล็กเด้อ
เราจะใส่เฉพาะ
เอ๊ะนี่ 5,000 กว่าบาทกับ 2,000 กว่าบาททำไมถูกจังอะ
อันนี้ก็จะเหมือนลายเหมือนเดิมนะคะ
อันนี้อยู่ที่ 5,900 น่าจะเป็นเบาะ PVC
ท่านผู้ชมก็จะเห็น
อันนี้ 3,000 กว่าบาทเองเล็กๆน่ารักเนี่ย
ท่านผู้ชมจะเห็นอะไรอยู่บางอย่าง
ไหน
ฉันเห็นเตียงสองเตียงแล้วก็มีบันไดนะคะ เตียงสองเตียงนะ เดี๋ยว
อันนี้เป็นแบบ3ที่นั่ง
เราจะพาไปดูกัน
โครงสร้างไม้แท้มีความทนทานอันนี้ราคาอยู่ที่
แล้วก็อะไรนะอย่างนี้
8,900 นุ่มไหม
เอาไว้ใส่ของนะคะนุ่มมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นที่นอน ใส่ที่นอน
ดูสิ
ก็จะมีหมอนที่พับด้วยนะคะเนี่ย แล้วท่านผู้ชมก็จะมีที่นอน
พี่ผมดูนี่ก่อน
แบบสองชั้นนะคะ
เฮ้ยแบบนี้สีสวยว่ะ
แล้วก็จะมีบันไดอีก
ดูดิเพีย488 บาทดูดิ มีตั้งหลายสีไง สีเหลืองสีฟ้าสีเขียวเออสวย
มีทั้งสีเขียวสีดำสีน้ำเงิน
สีไหนมันเข้ากับโทนห้องอ่ะสีขาวนะ
สีเหลืองนะคะ
สีขาวเข้ากับโทนห้องสวยผมพามาดู
แล้วก็มีแบบลายด้วยนะคะเนี่ย
สีขาว
ตัวที่มันเป็นลายเลย
ตัวนี้สีขาวนี่สวย เนี่ย เข้ากับโทนห้องพี่บอมเนี่ย
แต่มันแพงนะ
ดูดิเป็นชั้นวางทีวีก็มี เออ กลับแล้วล่ะครับ วันนี้เหนื่อยมากเลย เอาละครับวันนี้เราจะทำ EP vlog ต่อไปนะครับแต่วันนี้ก็กลับแล้ว วันนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วเนี่ยจ้ะ ไปละ
ต้องหลายพัน